มันบ่แม่นว่าดีเด้พี่น้องก็ทันบ่ทันดีเด้เนาะพอดี กลับมาก็ยังบ่ดีคือเก่าเพราะว่า เรายังบ่ได้กินกินอิหยังเลยพี่น้องบ่ได้บ่ได้กินหืดกินยาในโรงหมอทางนี้เด้เนาะ เอ่อทั้งลูกทั้งเต้าว่าบ่ให้กินว่า ว่ายังกินยาอยู่มุกดาหารอยู่พี่น้องเรื่องๆแล้วมาตอนนี้เราเราเราเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่จบแล้วก็ยังเมื่อยอยู่เราให้ ทางท่านแม่ได้ให้บ่ยาวนี่ไปเอาอกหลอกออกซิมาไว้ก่อนเนาะเพื่อ ช่วยกระตุ้นหายใจพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า <laughs> เอ้ จ้า
ดีใจเลยเอาขึ้นขึ้น
ขึ้นมาลูก
ขึ้นเอง เออ
เอ้ยขี้โมกอะ ขี้โมกกันนี่
มา มาอยู่ดิ
อย่า
ไปหาบิ๊กหาเบียร์ลงขึ้นได้
กินว่าขนมอ่ะ
ใช่ ซื้อแล้ว
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะเบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาว Channel คือเก่าพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย ยังแสบหูแสบตาอยู่เนาะเพราะว่า สามานอน ชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละพี่น้องเนาะ พอดี ทางทางแม่ให้ไป เอ่อ ยืมรถคือเก่าพี่น้องเอารถ ญาติพี่น้องยืมไป ใช้เวียกใช้งานแล่นนำเฒ่าพ่อก่อนเนาะ อ่ากลับมาจากโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยก็คือย้อนมันมัน บ่แม่นว่าดีเด้พี่น้องก็ทันบ่ทันดีเด้เนาะพอดี กลับมาก็ยังบ่ดีคือเก่าเพราะว่า เรายังบ่ได้กินกินอิหยังเลยพี่น้องบ่ได้บ่ได้กินหืดกินยาในโรงหมอทางนี้เด้เนาะ เอ่อทั้งลูกทั้งเต้าว่าบ่ให้กินว่า ว่ายังกินยาอยู่มุกดาหารอยู่พี่น้องเรื่องๆแล้วมาตอนนี้เราเราเราเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่จบแล้วก็ยังเมื่อยอยู่เราให้ ทางท่านแม่ได้ให้บ่ยาวนี่ไปเอาอกหลอกออกซิมาไว้ก่อนเนาะเพื่อ ช่วยกระตุ้นหายใจพี่น้องเนาะเพราะว่า ตอนนี้ว่าไงเพราะเราเมื่อยจากสาเหตุหยังเมื่อยจากสาเหตุตัวที่ อ่า เลือดเลือดพี่น้องเอ้ยเลือดเลือดมันเลือดมันตกหั้นนะพี่น้องเลือดตอนนี้จักเปอร์เซ็นต์เกาะ
สิบหก
เลือดสิบหกเปอร์เซ็นต์แต่บ่รู้ว่าถ้าเลือดคนเราปกติมันเท่าใด
เก้าสามเก้าเจ็ดไป
ยี่สิบเจ็ดเนาะเพราะว่าเลือดตกก็ถือว่าตกหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นช่วงมรสุมแหน่พี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะ ช่วงมรสุมในครอบครัวพี่น้องเอ้ย ก็ เป็นหยังฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะทางครอบครัวบ่าวยาวแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อดใจ อดสาเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้อ่าค่าโฆษณา เล็กๆน้อยๆให้บ่าวยาวเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอได้ เงินจากโฆษณา มารักษาพ่อเฒ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยก็พ่อแม่พี่น้องก็อ่า เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาติดตามก็ค่อนข้างหลายอยู่เนาะตอนนี้ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนที่ ยังบ่ปะบ่ถิ้มบ่าวยาวเนาะขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่หลายๆ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวมีแต่เดี๋ยวทางบ่าวยาวสิขับรถเอาลังแล้วก็สิไปรับทางแรปเตอร์เลยเพราะว่าน้องแรปเตอร์นี่ทางหมู่เราไปฝากโรงร่ำโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ดีเด้อพี่น้องเอ้ยมาโรงหมออยู่บ่ดีเนาะไปๆเอ่อให้เว้าหลายให้สิค่ำพี่น้องเอ้ย เออ เออ ครับ อยู่เรือนอยู่ซานนี่ก็ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะเพลงเนาะ ค่ำหลายก็เพลงแหละเพิ่นเปิดเพลงเนาะร้านอาหารร้านกินดื่มพี่น้อง อา เอ้อ แต่ขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย เขาถิ้มบ่ บ่แม่นเขาถิ้มในรถในรางนี่แหละ เขาถิ้ม เออก็ประมาณนั้นแหละ
นะคนรถใหญ่
เออแนวมันแนวมัน โอ้ย ครับ อา ครับ ทางนี้ก็ ทางนี้ก็ขับขับไม้คันเฒ่าคือกันพี่น้องเนาะ โอ้ย เป็นจั่งใด <laughs> คือ
ไปยันมายืมรถไปแล่นเวียกมาหนึ่งไปเอาออกซี
ไปแม่ไปแก้อยู่ใน
อืมเป็นจั่งใดเจ้าคือ
ใหญ่ใหญ่ประตูนี่
คือได้ค้ำไม้บัดนี้
ต้องไปบ่ทันได้
โอ้
อืมนั่นแหละ
เกิดจะเกิดจะขับรถหลายเลยเนาะ
ท้องแตกเลย
ย้านขับรถขับลางหลายเลยเนาะ
บ่แล้วมันส่ง
อื
สมองแตก
ม ยังบ่ดีบ่เจ้าก็ยังบ่ปานใดบ่
ดีแล้วหากแต่ว่าบำบำรุงคานี่
มันบ่มีเหือมีแรงบ่
อืม
อ๋อ
ได้ครึ่งหนึงแล้วยังครึ่งหนึงอีกประมาณเดือนสองเดือน
ทางนี้ก็ป่วยคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่คนป่วย
ในแห้งอะไรอยู่
เอ่อ
ตะกี้แห้งเน่งบ่ได้เลยเน่งได้เลยขับรถได้เยอะก็ตืดๆตาดๆอะไร
ข้าเนาะยังเหยียบเบรกอยู่เหล็ก
อื
หอบมือ
ม
อย่าเหยียบคันเร่งตำเขาบางเทื่อ
เลยนะ
โดยๆ
ขานี่มันลงมื้อใดบ่ฮู้เมื่อนะมันมันบ่รู้สึกนะ
เออแบบ
อืมมันแบบคล้ายๆว่าขาเราบ่มีความรู้สึกเนาะ
เสร็จ
อืมมันรู้สึกตัว
พี่น้องเอ้ย
เอ๊ะพอไปเรียนนะ
โอเคๆไปเดี๋ยวเราออกอันไปเวียกก่อนเด้อซั้นเด้อขอบใจหลายๆโดยๆๆโดยๆ
ยังมีเวียกแล้วมาเอารถ ไปดูไปแม่
ไปตลาดก่อน
ก็ล่ะไปอ้าวบ่ไปเอาคนก่อนบ่
ไปเอาคนก่อนก็ได้ค่ะ
ว่าสิไปเอาออกซิพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
หมอเป็นยังไงทันโทรมา
หมอบ่ทันโทรมาบ่ทันได้อยู่เลยสิไปเอาน้องแรปเตอร์ก่อนบ่ได้กินหยังบ่กินกับข้าว
อืมจะสิกินยังตอนแลง
ว่านะยังบ่อยากหยังเลยนอนนอน
กินข้าวบ่ซะ
นอนบ่อิ่มอยู่นี่อื้อกินกิน
เอาต้มเองเลยอืม
ไปเวียกเบิดมื้อบ่ได้ไปเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้ออื่นมื้ออื่นของมันเจ้าก็ไป
ไปอยู่ไปนั่นแหละเพราะว่าไปจ่ายค่าช่างเพิ่นแล้วก็สิแล่นมาตะเวนช่างเลาก็บ่ได้ฟ้าวดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นแล้วเวียกแล้วงานแล้วเราก็งานเพิ่นสำเร็จอะนะเว้าง่ายง่ายก็แต่ว่าเลาก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่หั้นแหละยังบ่แล้วดอกยังเฮ็ดห้องน้ำต่อเนาะ
อ๋อแล้วแต่หลังคาบ่
แม่นแหละ
แล้วในส่วนที่เจ้าต้องจ่าย
แม่น
เราก็ต้องอยากได้เงิน
แม่นแหละ
เจ้าโทรบอกเราแล้วเลย
ฮะ
โทรขอบเราแล้ว
เป็นหยังเลาสำบายอยู่พ่อช่างบอกทางน้องนิวแล้ว
อ่าใคร
ยากดอก
แล้วก็สิว่าเราจำเป็นเนาะ
แม่น ถามน้องแรปเตอร์ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสิไปตลาด โอ้ย พอมามานี่บ่แม่นว่าเซาเลยพี่น้องเอ้ยมาจากโรงพยาบาลบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเซาเลยตอนนี้เนาะ
มัน
ยัง ยังอยู่เลยเนาะยังยัง ส่ำว่าหนักกว่าเก่าอยู่จัก
มันแบบกินยาหยังมันก็บ่ลง
เพราะว่าเราเป็นวินนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เลือดตกใส่เลือดบ่ได้
เลือดใส่เลือดบ่ได้บาดมันสิไปขัดกับตัวตัวน้ำในท้องหั้น
แม่น
ก็เลย
ปัวทางหนึ่ง ผัดยังทางหนึ่งบัดนี้ สมมุติเราใส่น้ำใส่ยาไปผัดท้องไข้ตีนไข้ตีนมือไข้ผัดอืดแน่นท้องอีกบัดนี้คือไปกินยาโยกผัดเพิ่นว่าให้ใจเย็นๆจั่งซั้นจั่งซี้นั่นนี่นะแต่ว่าผู้ผู้ไข้เราผัด
อืม
เมื่อยเข้าเมื่อยเข้า
อืม
ผู้เบิ่งก็บ่อยากใจเย็นปานใดเด้เนาะมันมันมีแบบ เมื่อยแหน่หั้นนะ อันนี้เพิ่นแฮ่งอันให้ บ่ให้กินหลายเพิ่นให้น้ำหนักลดอีกเดือนนี้ไปหาเพิ่นกินนี่
อืม แล้วพยาธินี่ว่ากินข้าวแซ่บแต่ใดพี่น้องเอ้ยพยาธินี่นะบ่แม่นเว้าเลยไผ
กินหลายนะ
ไผเป็นก็กินข้าวแซ่บกินคือคนบ่ได้ป่วยบ่ได้หยังเลยว่าว่ามัน
เห็นบ่เราจัง พยาธิขึ้นเรากินหลายเด้วานนี่นะ
ไผเพราะว่าโรคนี้น่ะไผเป็นน่ะผู้คน
กิน
กินข้าวปกติบ่ได้มีว่าบ่แซ่บ นะ
อุ้มใส่อุ้มใส่เฮ็ดหยังก็อยากพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ให้กินผัดคือว่าก็โพดโพดหั้นนะ เพื่อพ่ออยากผัดคือบ่ให้กิน บัดกินมาแล้วผัด
บ่ บ่ได้แหละแนวนั้นมันติดบ่ให้กินแหละเนาะก็รู้อยู่เป็นหยังมาแล้วมันยาก สี่โมงพี่น้องกันเนาะ สี่โมงสี่โมงแลงไปเยี่ยมยามน้องแรปเตอร์ มันไปเยี่ยมดอกไปเอาเนาะ
เขาแข็งบ่
หึ
มันแข็งบ่
ยังแข็ง
อืม พวงมาลัย
บ่เบรกเลาก็แบบ
อืม
ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น ขี่ไป บ่ได้ค่อยเช็กรถเช็กลางคือวัยรุ่นเดะ
เช็กอยู่เพิ่นหักหลายปี
บ่ได้เพิ่นบ่ได้ไปเดะ บ่ได้ไปคือสายหมู่เราเดะก็เลยแบบ พอไปได้ไปได้
คือลงทาง
ขี่ อ้อลงไปนี่เบิดเป็นหยัง
เอ๊ะสายสัมพันธ์
ฮึบ เอ้อ นอนประมาณสองสามชั่วโมงนี่แหละ
โอ้ข่อยยอมหับไปปวดต้นกระโตปวดแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย
นอนคนเดียวตื่น
ข่อยนั่งนอนเด้ข่อยนั่งนอนในตั่งเด้ข่อยนั่งหลับ
คนเดียวสดเอาเมื่อ จังไหน จังไหนผู้นั้นโทรมาผู้นี้โทรมาโลด ตื่น
อืม
อ่ะเนาะ
อืมบ่ได้นอนเลย
แต่บ่ได้นอนนำมื้อนี้นะ
นอนนี่เจ็บมันก็จำเป็นนะถึงได้เนาะ
มินหัวอยู่ดินอยู่ มื้อแลงนี่แหละเพิ่นสิสลบ
อืม
อ้าอ้า
ขนาดจะขี่รถใหญ่มาเราจะเข้าทางค่ายทหารหรือมันจังถูกมาเลย
ฮะ
เข้าทางค่ายทหารพุ่น มันจังแบบทางยางมาเลยเด้
ข่าวทางค่ายทหารอยู่ไสพุ่นบ่
เออวางสี่แยกหั้นเด้
อ๋อ
แล้วก็ซื้อมาเลยเด้ มันจังเราจังบ่ได้โง่เลย
เห็นอยู่ เป็นหยังเนาะมันก็ได้อันนี้
บ่มันง่ายกว่าหั้นว่าเราไปทางนั้นน่ะนะ แล้วก็บ่มานำ รถหลายทางเขายาก
น่าจะเพิ่นมารับนักเรียนลูกเพิ่นคือกัน
ทางมันจ้อนะนี่มันเฮ็ดแต่ทางข้างเดียวเนาะ
ยังไม่ใหญ่ แต่ข้อยกลัวมันจะลงบ่ได้ได้ปานนี้ จะต้องลงได้ปานนี้ คือดีเจ้าบ่ได้ได้ปานนี้
เก้าโมง
พาไปเอาคนไปคนเดียวเนาะ ไปพี่น้องกันเนาะ มา อันนี้อยู่โรงเรียน โรงเรียนโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ โรงเรียนแสนดีบ่เนาะ เออ อ่าคนหลายขนาดเนาะพี่น้องเอ้ย ใครก็มารับช่วงมารับลูก เลิกจากโรงเรียนเนาะ ผมมันมันมันเลยเนาะ เออจ้ะ โรงเรียน เลี้ยงเล็กเนาะ อนุบาลแสนดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ใครอยาก เอาลูกเอาลูกเอาลูกเต้ามาฝากก็ได้คือกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ สำหรับพ่อแม่ เนาะบ่มีคนเอาพี่น้องเอ้ยว่าลูกเต้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานประมาณนี้นะเนาะ บ่มีคนเอาแล้วไปมาฝากเลี้ยงไว้ ฝากเลี้ยงหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆก็ได้ คือน้องแรปเตอร์นี่ยังเพิ่นยังอยู่ในขั้นตอนที่ ฝากเลี้ยงฝากอัน ฝากสอนเว้าหั้นนะพี่น้องเอ้ยยังบ่ยังบ่ได้ถึงขนาดว่า อ่า เรียนหนังสือได้พี่น้องเพราะเพิ่นยังเว้าบ่ทันได้เป็นเดะเนาะ อา รถหลายพี่น้องเอ้ยมันค่อนข้างจะ คับแคบหน่อยหนึ่งเนาะ มาแล้ว ไต่ไต่มาแล้ว <laughs> เอ้ จ้า
ดีใจเลยเอาขึ้นขึ้น
ขึ้นมาลูก
ขึ้นเอง เออ
เอ้ยขี้โมกอะ ขี้โมกกันนี่
มา
อย่า
นั่งดีๆ ไปหาบิ๊กหาเบียร์ของเพิ่นได้
กินว่าขนมอ่ะ
ใช่ ซื้อแล้ว
นั่นแหละเอาวะ หึเอาบ่ลูก โอ้ย เอาน้องเอา ขนมให้อ้ายแหน่
เอาตัวน้อยเด้อบ่ตัวใหญ่เด้อไดโนเสาร์น้อย
ไดโนเสาร์มีบ่ ขนมไดโนเสาร์
ตัวน้อยเด้อ
ตัวน้อยตัวน้อยมีบ่ มีบ่ น้อยเบิด
เฮ้ยเฮ้ย
เอาอันใหญ่มาก็ได้
เฮ้ย ครับแล้ว บ่แม่นลูกผู้เฒ่าจะได้โอ้ยลูกผู้เฒ่านั่งอยู่เลย
เอาแต่ นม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 
บ่ได้สนใจดอกเพิ่นได้รถนะ
อื
เพิ่นเพิ่นดีใจเพิ่นนั่งรถใหญ่
ม ถือไปดู ถือไป
อืม อืมได้บ่ อ่ะ
เด้อ <laughs>
เรื่องตลาด
หึ
พออยู่ดอก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ด
กดโลโลเลเลรู้จักเบิดอันเพิ่นค่ะ
อืม กดเนาะ เออ
อือ
อ่ะไปบ่ได้มีรถจักรทางหลังพี่เนาะ กล้องก็บ่มี
หนาวลงมาอ้าว ตกใจ
จ้า
ตกใจมันตกใจ
กดเป็นเป็นเลย
อ่ากดอีจัง
อย่า
ใส่เลขนะ รถลายส่งเนี่ย
ลายแล้วเราของเฮียนเลย
เธอจะไปไปซ้ำ
โย่ขี้มูกขี้มูก
ไปหากดอีจังอันนี้เฮ้ย
ขี้มูก ขี้มูกขี้มูก ขี้มูกขี้มูก ขี้มูกขี้มูกสบายดีแล้วบ่นักเรียนนะ
สบายดี เดือดเอ้ยยังอ่ะ
ผุนแรปเตอร์ผู้เห็นว่าแรปเตอร์โอ้จากไรเลยพี่น้องกันเนาะ เห็นบ่เห็นบ่แรปเตอร์
แรปเตอร์บ่นะเฮ้ย
นั่นแหละแรปเตอร์
ไปมาใหม่ด้วย
แรปเตอร์แรปเตอร์นั่นแหละแรปเตอร์งามบ่
อืม
โอ้
อันเดียว
ย มันก็สุดน้ำแรปเตอร์นี่แหละ <coughs> งามทำไงวะสิมีบุญวาสนาอยู่บ่แรปเตอร์ หึ
ได้รถจ้องลูก อ๋อเนี่ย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 
นี่นี่นี่
เนี่ย ให้นั่งก็บ่ได้นั่งนะพี่น้องบ่อยากเอามานั่งเลยว่าสิอยู่ซื่อๆเด้เคยพี่ส่งไว้ทางหลังพู้น เห็นบ่แอนนาพู้น แอนนาพู้น แอนนาน่ะเออ
อืมเฮือนหลังนี้แรปเตอร์นี่เนาะ
ส่ง
งามเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ สิมีบุญวาสนาได้ขึ้นนั่งอยู่บ่นี่เนาะ ขอถ่ายรูปเลาหน่อย
นี่กูยังเกาลูกคือกัน
หึ เจ้าบ่อยู่เรือน
บ่ อืมอลันแม่นบ่อลันผีบ้าอลันผีบ้ามันเห็นในเตอเห็นมันจืดเลย จืดเลยแล้ว
คนเด็กน้อยกำลังเลิกโรงเรียนพี่น้องกันเนาะ จ้า
รถลายช่วงนี้ อย่าไปกดนะลูก เป็นบัด
เป็นแล้วกดหมวด
อืม
<laughs>
หัวไปเลย
เออ
นี่มันกดมันก็จะกดอีสานอย่าไปกด
บ่ได้ไปเติมมันแล้วบ่
เติมกับทางแหวนมันได้ไปตลาดก็
เอ้าเติมมันก่อนเนาะ มันมันก็หลายอยู่เอารถเพิ่นมาแล้วก็เติมเพิ่นสินะจักแสนสองแสน เอ้าเจอเลยซุ <laughs> คนบ่เคยพ้อรถบ่ดุฮะ
อืม ปกติขึ้นรถนี่สินิ่งได้ อันนี้มันบ่นิ่งเลยมันดื้ออ๋อนั่งก็แบบ
หัวด่วนเด้อ
เบิ่งทางผมผมผม ผม
ตุ้ยเออ
อืม
ไปโรงเรียนได้ยังมื้อนี้ฮะ ครูสอนยังมื้อนี้ฮะ
ซ้อนลิ้นรถนี่แหละ
จ้า ใช้เว้าด้วย A B C D อะ
A A
โอ้
B B
ไหนว่าของดู A
ใช้ A ดูลูก A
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 ได้แต่ A ตัวเดียวบ่
B E E อะไรลูกใช่
ภาษา ภาษาลาวยังพันหลอดอยู่
เอ
A A
A
E A E ไหนว่าเตอหึ
A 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 B B B อะไรไม่รู้ เออ้บอกไม่สอน
โอ โอ้
A อืม
โอ
เออ้ ตบมือให้ไอแรปเตอร์แน่
ปรับหมักสิบเลย
อืมปั๊บมักซิบบ่
A
ปั๊บมักซิบบ่ลูก
A แล้วมันยังบัดนี้
B B B
<laughs>
B C C D D E เออโอเค้
เอ โอ้
เออ
โอ้ย
เออ อืม ตบมือ อื
<laughs>
ม ทุยานไหม ทูสบายดี สบายดีสบายดี เออ ใส่เสื้ออยู่ เก่งอะดีใส่ทองพวกใหญ่หนึ่งพวก ทองใหญ่
อืม
อืม
ไปชำนาญบ่หึ
แล้วแต่นั่นแหละ
การเงินเป็นเดือนประธานบ่ หึ มาเถอะ
ได้ใช่ไหมลูก กอไก่ ก็
<laughs> อี เอ เอ เอาดูอี
เอว เอว
ไปเท่าเลยสองแสนบ่
อืม กอไก
อืม่
ขอไข่ ข้อควาย งองัว
สองแสนน่ะ เบิดเงินแล้วพี่น้อง
อืมเอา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  เอาเอาสิไปใส่บัดนี้อยากไปขับรถเด้เฮ้ย
ขับรถ
บ่แม่นลูกแม่นเวียกเจ้า
หน้าต้องเจอพวก
ฮะ
ปากไป
เฮ้ย ไปอยู่ข้างหลังไป คันดื้อไปนี่ค่ะไปอยู่ข้างหลัง คนดื้อไปนี่ไปอยู่ข้างหลัง ไปตลาดซื้อแนวไว้กินแลงพี่น้อง มันเสือหมูมาหลินน้ำก็ต้มข้าวเปียก
ใช่ อย่าลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ตุ้ยขึ้นในด็อกเตอร์พี่น้อง
ตุ้ยบ่
แล้วเบิ่งท้องเพิ่นแต่ก็อันนี้สิแตกเลยนี่ฮะ
ครูเอ้า
อ๋อ
ครูป้อนข้าวหลายเอาลงนะเว้น ปั๊บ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 ขี้มูกขี้มูกแห้ง ปั๊บป่ะ
ป้าป่ะ
ใช่ปั๊บป่ะล่ะ เอ เอ เอก่อน เอ
ป้าป่ะมาม่า
บ่แม่น อี เอ ก่อน เอ ก่อน
ออกเสียงอ่ะแจ้งแจ้ง
เอ เอ กดนั่นกดนี่เนาะโอ้เจอ นะนะ
อืม
อ่า
กดหมวกไปเลย
นี่ ไพศาล ผมนะ ผมซี่ <laughs> คนผมซี่
อยากไปนั่งหมดข้าวหลุดก็พอได้นี่ค่ะ เบิ่ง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 เอาไปก่อน
อืม เออ ไปพี่น้องเลยเนาะสิจบคลิปปิดคลิปก่อนบ่ต้องมา ออกไปแล้วบ่ต้องมา บ่ บ่ บ่
แล้วจับมันออกไปดื้อ
เอาพี่น้องเอ้ยมีแต่สิจบคลิปปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้กุศลทุกคนนั่นแหละก็ฝาก อ่าติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์แหน่พี่น้องกันเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดกุศลทุกคนพี่น้องเนาะ ลอยๆพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีบ๊ายบายเนาะ